นะคะ นี่ดู แม่กำลังจะพาแมวของแม่เนี่ย ไปหาหมอนะคะ พอดีน้องเจ็บตาแล้วก็ท้องเสีย แล้วขับรถ กำลังมาอยู่ข้างในลูก อู้ตายแล้วทำไง อู้สามตัว ดูต่อ แล้วบ้านนี้คือไม่มีคนอยู่ไง มันเป็นบ้านร้าง โอ้ แล้วแม่กำลังจะพาแมวที่บ้านแม่ไปหาหมอ นี่กระเป๋า มีแมวของแม่อยู่ พอดีเจ้าไออะไรอะเจ้าส้มแขกกับเจ้าอันนั้นมันเจ็บตาไง เอ้ยจะพาแมวของแม่ไปหาหมอนะ ไม่ใช่ว่าอีสร้างคอนเทนต์นะนี่แมวแม่อยู่ในนี้ เออ ส่วน ขี่รถทำท่าจะพ้นนะเนี่ย โอ้ตายแล้วทำไงเอาอะไรใส่อีกทีนี้ แล้วใครที่มันช่างเอามาทิ้ง โอ้โห ยังตัวน้อยอยู่เลย แม่ขับรถทำท่าจะพ้นไปนู่นแล้วถึงเห็นลูกแมวเดิน แล้วเอาอะไรใส่ทีนี้ เอออันนี้ก็มีแมวปนแมวเจ็บตาอยู่ข้างใน ตายจริง โอ้โห คนเรานี่นะ ถ้าตัวเท่านี้จะทำไงวะเนี่ย เอาอะไรใส่ เอ้ย เลี้ยวหัวรถกลับแทบไม่ทัน สามตัว โอ้ยังน้อยอยู่เลย โอ้ยโหร้อนร้อนหายใจทางปาก โถลูก เดี๋ยวต้องหาทางช่วยไว้ก่อนอะ